เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ Apple เพิ่งทำการเปิดตัว iPhone 12 mini iPhone 12 iPhone 12 Pro แล้วก็ iPhone 12 Pro Max วันนี้ค่ะ อุ้มมี แปด เรื่องที่จะบอกว่ารู้แค่นี้ก็จบแล้ว มีอะไรบ้างไปดูกัน เรื่องแรกนะคะ คือความแตกต่างระหว่าง iPhone 12 กับ iPhone 12 mini ทั้ง สอง ตัวเนี่ยมีความใกล้เคียงกันในเรื่องของสเปคมากๆ มีจุดต่างเพียงแค่ สอง เรื่องเท่านั้น คือเรื่องของหน้าจอกับเรื่องของแบตเตอรี่ค่ะ หน้าจอของตัว iPhone 12 นะคะ จะมากับขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้ว ส่วนตัว 12 mini นะคะ จะอยู่ที่ ห้าจุดสี่ นิ้ว แล้วก็แบตเตอรี่นะคะของตัว iPhone 12 เนี่ย ก็จะมีขนาดใหญ่กว่าตัว mini นั่นเอง เรื่องที่สองนะคะ ที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือ iPhone 12 Pro กับ iPhone 12 แตกต่างกันยังไงค่ะ ตัว iPhone 12 Pro นะคะ มีความเหนือกว่า iPhone 12 อยู่ทั้งหมด ห้า เรื่องด้วยกัน ประกอบไปด้วยนะคะ เรื่องที่หนึ่ง คือเรื่องของเลนส์นั่นเอง ตัว สิบสอง Pro นะคะ จะใส่ตัวของที่เป็นเลนส์ tele มาให้ ตัวเลนส์ tele ตัวนี้นะคะ จะทำ Optical Zoom ได้ที่ สอง เท่า ถ้าเราเห็นในโฆษณาเนาะว่า Apple โฆษณาว่าได้ที่ สี่ เท่า เขานับจาก Ultra Wide อันนี้แอบบอกนะคะ จริงๆสามารถจะกดซูมได้แค่ สอง เท่าเท่านั้นค่ะ เรื่องที่สองนะคะที่ Apple ใส่เข้ามาก็คือเรื่องของ LiDAR Scanner นั่นเอง ที่อยู่ใน iPad Pro ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะคะเอ่อครั้งนี้เนี่ยเอามาถูกใส่ไว้ใน iPhone 12 Pro และเจ้านี่ค่ะจะทำให้นะคะ เวลาเราถ่ายภาพบุคคลในเวลากลางคืนเนี่ย มันก็จะทำการวัดระยะนะคะ แล้วก็ทำได้อย่างสวยงามมากยิ่งขึ้น เรื่องที่สามนะคะก็คือการใส่ Apple Pro RAW เข้ามาสามารถจะถ่ายไฟล์ RAW แล้วก็ edit นู่นนี่นั่นได้ค่ะ สี่ ค่ะ คือเรื่องของ body นั่นเองค่ะ iPhone 12 Pro นะคะ จะมากับ body ที่เป็น stainless steel ส่วนเจ้า iPhone 12 นะคะ จะเป็น body ที่เป็นอลูมิเนียม เพราะฉะนั้นค่ะ ความแข็งแรงความสวยงามของ stainless steel เนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะเงางามมากกว่า สวยกว่า ดูหรูหรากว่า และเรื่องที่ ห้า ค่ะ ที่ iPhone 12 Pro เหนือกว่า iPhone 12 นะคะ คือเจ้านี่จะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ในขณะที่รุ่นที่ไม่ Pro นะ จะเริ่มที่ หกสิบสี่ กิกกันเอง สาม เรื่องที่อยากจะบอกนะคะ ก็คือ iPhone 12 Pro Max กับ iPhone 12 Pro เนี่ย แตกต่างกันตรงไหนค่ะ iPhone 12 Pro Max เนี่ยจะเหนือกว่า iPhone 12 Pro อยู่ทั้งหมด สี่ เรื่องด้วยกันค่ะ ประกอบไปด้วยเรื่องแรก หน้าจอค่ะ หน้าจอของตัว iPhone 12 Pro Max นะคะ จะมากับขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ส่วน iPhone 12 Pro จะมากับขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้ว เรื่องที่สองนะคะ ตัวเลนส์ tele ของเขาค่ะ มีเลนส์ tele เหมือนกันเลย แต่ว่าสามารถทำ Optical Zoom นะคะ ตัว Pro Max นะ จะ Optical Zoom ได้ที่ สองจุดห้า เท่า ในขณะเดียวกันในตัว Pro นะคะ จะได้ที่ สอง เท่า สาม นะคะ ก็คือว่าตัวใหญ่กว่าแบตอึดกว่านะคะ อึดกว่าประมาณ สาม ชั่วโมงด้วยกัน สี่ คือการใส่นะคะชิปเซนเซอร์เนี่ยเข้ามาในตัวกล้องนะคะ ของตัวที่เป็น iPhone 12 Pro Max การทำงานของมันเนี่ยคล้ายๆ gimbal เลยก็คือเวลาเราเดินนะคะ แล้วก็ถ่ายไปด้วยเนี่ย มันจะช่วยนะคะรักษาความสมดุลของกล้องทำให้เนี่ยมันเหมือนแบบว่าช่วยรักษาเรื่องของการกันสั่นเนี่ยถ่ายได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เวลาเราเดินหรือเวลาขยับตัวนั่นเอง เรื่องที่สี่ที่อยากจะเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือความเหมือนกันระหว่างสี่รุ่นนี้นั่นเองค่ะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่หน้าจอของตัว iPhone 12 ทั้งหมด สี่ รุ่นเนี่ย ใช้จอแบบเดียวกันก็คือจะเป็น Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ โอ แอล อี ดี โอ แอล อี ดี มาแล้วจากเดิมนะคะใน iPhone สิบเอ็ด เนี่ย ตัวที่เป็น สิบเอ็ด ธรรมดาจะใช้จอที่เป็น แอล ซี ดี ครั้งนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นใช้ตัวที่เป็น โอ แอล อี ดี หมดเลยทุกรุ่น ความเหมือนกันอย่างที่สองนะคะ คือตัวหน้าจอเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นวัสดุที่ทำหน้าจอนั่นเองค่ะ จะบอกว่าจากเดิมเนี่ยเราใช้กระจกนู่นนี่นั่นใช่ไหม แต่ว่าครั้งนี้ใน iPhone 12 ค่ะ เขาใส่ Ceramic Shield นะคะ เข้ามามันจะเป็นแบบ เอ่อ ผสานเข้าไปในผลึกของกระจกนะคะ ทำให้ตัวกระจกเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทนทานมากยิ่งขึ้น แต่ว่าจะเปราะขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอ test กันเรื่องที่สามที่เหมือนกันเลยนะคะ ในทุกรุ่นก็คือการรองรับ ห้าจี นั่นเอง แล้วก็สามารถจะใช้งาน ห้าจี ได้ในไทยนะคะ ตอนนี้ เอ ไอ เอส ใช้ได้แล้วเนาะ True ใช้ได้แล้ว แล้วก็ ดี แท็ก ในอนาคตนะคะ iPhone 12 เนี่ยก็จะรองรับ ห้าจี ในประเทศไทยเต็มรูปแบบนั่นเอง เรื่องที่ห้าที่อยากจะเล่าให้ฟังนะคะ คืออยากจะเทียบขนาดของพี่น้องนะคะ ในตระกูล iPhone นิดนึงละกันจะได้เอ่อเข้าใจว่ามันขนาดใหญ่หรือเล็กประมาณไหนนะคะ ตัวแรกที่อยากจะเทียบเลยก็คือ iPhone 12 mini ตัวนี้เป็นตัวที่อุ้มสนสนใจเป็นพิเศษเลยนะคะ ขนาด body ของเขาเนี่ยจะใหญ่กว่าตัวอันนี้คือ iPhone สี่ เอส นะคะ จะใหญ่กว่า iPhone สี่ เอส นิดนึง body เนี่ยจะประมาณเดียวกับ iPhone เจ็ด iPhone แปด นะคะแต่ว่าขนาดของหน้าจอของเขาค่ะ หน้าจอของตัวของเขานะคะ จะอยู่ที่ ห้าจุดสี่ นิ้ว ขนาดหน้าจอเนี่ยจะใกล้เคียงกับตัวที่เป็น iPhone เจ็ด Plus iPhone แปด Plus เลยทีเดียว แล้วก็มีน้ำหนักที่เบามากๆ ตัวที่สองที่อยากจะเทียบนะคะ คือ iPhone 12 กับ iPhone 12 Pro เหมือนที่อุ้มบอกไปตอนต้นนะคะ ว่าจริงๆเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยเหมือนกันเลย แตกต่างแค่เรื่องของวัสดุเท่านั้นค่ะ แต่ความแตกต่างนี้ทำให้น้ำหนักของทั้งสองรุ่นนะคะ ตัว Pro เนี่ยจะหนักกว่าตัวธรรมดานะคะ ถึง ยี่สิบห้ากรัมเลยทีเดียว อันนี้อาจจะมาจากตัววัสดุที่เป็น Stainless Steel และตัวสุดท้ายที่อยากจะเทียบนะคะ คือ iPhone 12 Pro Max กับ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ถ้าเทียบกับ iPhone iPhone สิบเอ็ด Pro Max ในมือของอุ้มนะคะ ตัว iPhone 12 Pro Max เนี่ยจะมีความบางกว่าถึง ศูนย์จุดเจ็ด มิล ก็คือบางกว่าแบบรู้สึกได้เลย แล้วก็ถ้าหลังจากที่เทียบขอบแล้ว นอกจากตัวติ่งนะคะ จะแคบลงมุมซ้ายขวาแล้วนะคะ เอ่อ ขอบขอบ bezel ของเขาก็มีขนาดเล็กลงด้วย สื่อนอกเนี่ยลองไปเช็คดูนะคะ ว่าขนาดของ bezel เนี่ยเหลือเป็นแค่ สามจุดห้า มิลเท่านั้น เรื่องที่หกที่อยากจะเล่าให้ฟังนะคะ คือของในกล่อง อันนี้เราน่าจะเคยเห็นกันแล้วแหละ ว่าในกล่องของตัว iPhone 12 Series ทั้งหมดนะคะ จะมีแค่ตัวเครื่องและสายชาร์จที่เป็นหัว ยู เอส บี C to Lightning นะคะ แปลว่าอะไร ถ้าเราจะไปซื้อเพิ่มนะคะ ตอนนี้เนี่ยตัวสายอะแดปเตอร์ ตัวอะแดปเตอร์ค่ะ จากเดิมเนี่ยราคาค่อนข้างแพงใช่ไหม ตอนนี้เขาก็ลดราคาเหลือ หกร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ก็เสียงแตกเป็นสองข้างค่ะ ฝั่งหนึ่งก็บอกว่า เอ้ยก็ดี ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว อีกข้างนึงก็บอกว่า เฮ้ย แล้วถ้าไม่เคยใช้ต้องไปหาซื้อเพิ่มหรือเปล่า อันนี้คุณคิดว่าไง อย่าลืมคอมเมนต์มาดูกัน เจ็ด คาดการณ์ราคาในไทยจะเป็นเท่าไหร่นะคะ อันนี้คาดการณ์ด้วยตัวอุ้มเองเนาะ base จากราคาในปีที่แล้ว แล้วก็ราคาที่ประกาศออกมา iPhone 12 mini คาดว่าราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทสำหรับรุ่นเล็กสุดคือ หกสิบสี่ กิกนะคะ ตัวที่สอง iPhone 12 เนี่ยคาดการณ์ว่านะคะจะอยู่ที่ราคา สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทสำหรับรุ่น หกสิบสี่ กิก และ iPhone 12 Pro นะคะ คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ราคา สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทสำหรับรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และ iPhone 12 Pro Max นะคะ คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับรุ่นที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เรื่องสุดท้ายที่อยากจะเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือเรื่องที่ แปด นั่นเอง คือคาดการณ์การวางขายในไทยว่าเมื่อไหร่ จริงๆ เนี่ยในกลุ่มที่เป็น Tier วันนะคะ สามสิบ ประเทศแรกเนี่ยเขาว่าจะวางขายกันวัน เอ่อ Pre-order วันศุกร์นี้นะคะ แล้วก็จะไปวางขายวันที่ ยี่สิบสาม แล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้อุ้มคาดการณ์จากอุ้มเองนะคะ ถ้าโชคดีเราอาจจะได้เป็น Tier สอง ขายในไทย สามสิบ ตุลาคมนี้จะมาหรือเปล่า รอลุ้นกัน